อ่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ทีนี้เนื่องจากที่ครูติดโควิดอะเนาะ คาบนี้เราก็เลยต้องเรียนอ่าออนไลน์ไปก่อนนะคะอ่าทีนี้สิ่งที่ครูจะให้ทำวันนี้ก็คืออย่างแรกก่อนเลยเราทบทวนก่อนนะ การแยกตัวประกอบใช่ไหมคะ เพื่อเอามาใช้ในการแก้สมการเนาะ ทีนี้เรื่องที่เราเรียนนะคะคือสมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะคะ สมการกำลังสองตัวแปรเดียวรูปทั่วไป เขียนได้ว่า ax กำลังสองบวก มาครูเขียนแบบนี้ดีกว่า ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์นะคะ ซึ่งวิธีในการแยกตัวประกอบเพื่อใช้ในการแก้สมการเนี่ยก็ทำได้นะคะ หนึ่งก็คือแยกตัวประกอบ ซึ่งในการแยกตัวประกอบเนี้ยนักเรียนจะทำโดยการใช้สูตรก็ได้เนาะ พวก a กำลังสองลบ b ยกกำลังสองเท่ากับ a คูณ เอ้ย a บวก b คูณกับ a ลบ b อะนะคะ พวกนี้เนาะน่าจะจำได้นะคะ แล้วก็สูตรอื่นๆเนาะปั๊บอื่นๆนะคะ มีสูตรบวกกับสูตรลบ อ่ะ เขียนเลยก็ได้ เขียนเลยเนาะ a บวก b กำลังสองบวก สอง เอ บี บวก b ยกกำลังสองได้เท่ากับ a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสองเนาะ จำได้นะคะ อ่ะ โอเค ตามนี้นะคะ อันนี้คือการแยกตัวประกอบเนาะ แต่อีกวิธีหนึ่งก็คือ เอ่อ แยกตัวประกอบโดยการหารสั้นทฤษฎีบทเศษเหลือนะคะ เนาะ อันนั้นก็อยู่ในการแยกตัวประกอบนะคะ อีกอันนึงคือการใช้สูตรนะคะ สูตร สูตรคืออะไร สูตรอันนี้ไง ที่ว่า a คืออะไร b คืออะไร แล้วก็ c คืออะไร ใช่ไหมคะ เราก็จะได้ค่าของตัวแปร x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วนด้วย สอง เอ นะคะ เนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้นักเรียนก็เลือกเอาเลยค่ะ ว่านักเรียนจะทำยังไง แต่ที่แน่ๆนะคะ ถ้านักเรียนดูไม่ออก นักเรียนก็ควรจะคูณให้เสร็จก่อนนะคะ จะได้รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ อ่ะ มาดู ครูก็คูณสองเข้าไปเลย ฟ้าบ ฟ้าบ นะคะ ก็ได้เป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สี่ เท่ากับ x ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าครูจะใช้สูตรเนี่ย ครูก็ต้องไปแต่งสมการเอาเนาะ อาจจะได้แบบนี้ก็คือ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ x ลบสี่ เท่ากับศูนย์ แล้วก็ไปลองพิจารณาการแยกตัวประกอบเนาะ อันนี้ก็อาจจะต้องใช้การดูรูปแบบนิดนึงนะคะ จะใช้สูตรลบแต่งสมการเข้าลบออกนะคะ แต่ว่าครูคิดว่าเราเรียนวิธีการใช้สูตรไปแล้วเนี่ย เราควรจะใช้สูตรเลย เพราะว่าตัวเลขเนี่ย เห็นปะคะ A B C เนี่ยมันนิดเดียวเอง ตัวเลขนิดเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นครูก็จะทบทวนโดยการใช้สูตรนะคะ ก็จะได้ว่า a เท่ากับสอง b เท่ากับลบหนึ่ง แล้วก็ c เท่ากับลบสี่นะคะ เราก็ได้ค่าของตัวแปรจะได้ จะได้ว่า x เท่ากับลบ b ก็คือลบของลบหนึ่งนะคะ บวกลบ square root นะคะ square root b กำลังสองก็จะเป็นลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสอง ลบด้วยสี่คูณ a คูณสี่ส่วนด้วยสองคูณ a นะคะ x ก็จะเท่ากับหนึ่งบวกลบ square root หนึ่งยกกำลังสองก็ได้หนึ่งนะคะ ลบสี่คูณลบสี่ก็ได้เป็นสิบหกนะคะ สิบหกคูณสองก็เป็นสามสิบสองนะคะ บวกสามสิบสองนะคะ ส่วนด้วยสองคูณสองเป็นสี่เนาะ เพราะฉะนั้นคำตอบของสมการที่เราจะได้มาก็จะได้มาสองค่าได้แก่ x เท่ากับหนึ่งบวก square root สามสิบสามส่วนสี่หรือ x เท่ากับหนึ่งลบ root สามสิบสามส่วนสี่นั่นเอง นี่คือคำตอบนะคะ น่าจะจำได้เนาะ โอเค อ่ะ จากเมื่อกี้นะคะ เราทบทวนไปแล้วเนาะว่าเราสามารถแก้สมการได้อย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งครูก็สอนไปหลายคาบแล้ว ทีนี้คาบนี้จะเป็นคาบของโจทย์ปัญหานะคะ ถามว่าโจทย์ปัญหาเนี่ย บางห้องครูก็สอนไปแล้วเนาะ บางห้องครูก็ยังไม่ได้สอน แต่มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ เพราะว่าจุดไคลแม็กซ์ของโจทย์ปัญหาก็คือ พยายามตั้งตัวแปรแทนสิ่งที่โจทย์อยากรู้หรือว่าสิ่งที่โจทย์ถามก่อน อ่ะหรือว่าตั้งตัวแปรเพื่อไปหาสิ่งที่โจทย์ถามก่อนก็ได้นะคะบางทีมันตั้งตรงๆไม่ได้ทีนี้ อย่างโจทย์ข้อนี้เลยเนี่ยครูก็อ่านไปผลคูณของจำนวนคี่บวกสองจำนวนที่เรียงติดกัน เป็นหกร้อยเจ็ดสิบห้า จงหาจำนวนคี่สองจำนวนนั้นอ่ะครูเห็นแล้วโจทย์ต้องการทราบจำนวนคี่สองจำนวนนั้นเพราะฉะนั้นครูก็เลยให้ตัวแปรแทนสิ่งที่โจทย์ถามก่อนเลยครูก็ให้ m แทน จำนวนคี่อ่ะเขาต้องการทราบสองตัวนั้นที่เรียงติดกันใช่ป่ะครูจะให้เป็นจำนวนคี่ตัวที่หนึ่ง ตัวแรกแล้วกัน อ่ะจำนวนคี่ตัวแรกเสร็จปุ๊บทีนี้พอครูนั่งพิจารณาไอการที่เราจะเขียนจำนวนคี่สองจำนวนที่เรียงติดกันได้เนี่ย มันจะมีลักษณะเป็นยังไงนะ อ่ะเห็นไหม นี่คือจำนวนคี่ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นจำนวนคี่สองจำนวนที่เรียงติดกันถ้าครูให้ห้าเป็นจำนวนแรกเจ็ดก็จะเป็นจำนวนที่สอง ถูกป่ะเพราะฉะนั้นไอ้สองตัวเนี้ยมันห่างกันอยู่เท่าไหร่ บวกสองเห็นไหม มันจะเป็นอย่างนี้ทุกรอบเลยใช่ไหมคะจำนวนถ้าครูให้จำนวนแรกเป็นเจ็ดจำนวนตัวที่สองถัดไปอ่ะตัวถัดไปก็คือเก้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาครูเขียนครูก็เลยได้ว่าอ๋อแสดงว่าถ้า m เป็นตัวแรกเนี่ยตัวถัดไปก็ต้องเป็น m บวกสองสิ ถูกไหม อ่าโอเค อ่ะทีนี้เห็นปะเราพอเราตั้งตัวแปรแทนสิ่งที่โจทย์ถามปุ๊บเราเขียนตัวแปรได้นะคะเราเขียนประโยคถัดไปหรือว่าสิ่งที่โจทย์ให้ได้ด้วยตัวแปรตัวนั้นนั่นเองนะคะพอเราตั้งได้แบบนี้ปุ๊บเราก็มานั่งอ่าโจทย์ให้อะไรมาอีกโจทย์บอกว่าผลคูณของจำนวนคี่บวกสองจำนวนที่เรียงติดกัน เป็นหกเจ็ดห้าหมายความว่ายังไงอ่ะความหมายของมันก็คือแบบนี้ลูกถ้าสมมุติว่าครูเอาสามกับห้า นี่คือจำนวนคี่สองจำนวน ที่เรียงติดกันถูกปะ เอามาคูณกันก็จะได้เป็นเท่าไหร่สามคูณห้าเป็นสิบห้าอ่าอันนี้ก็คือ สองตัวคูณกันได้ สิบห้าอ่ะอย่างเช่นครูเอาเจ็ดกับเก้า เจ็ดกับเก้าคูณกันก็ได้เป็นอะไร เก้าห้าสี่ห้าเก้าหก ห้าสี่เก้าเจ็ดหกสามหกสิบสามถูกไหมคะนี่คือผลคูณของจำนวนคี่สองจำนวนที่เรียงติดกัน ถูกไหมก็คือได้หกสิบสามดังนั้นน่ะตอนนี้เขาให้หาสองตัวที่ คู่ไหนก็ไม่รู้อะ จำนวนคี่คู่ไหนก็ไม่รู้อะแต่ต้องคูณกันเราได้ หกเจ็ดห้า ดังนั้นตอนนี้ครูก็ให้จำนวนคี่ตัวนั้นเป็น m ไงอีกตัวหนึ่งเป็น m บวกสองถูกปะตัวถัดไป ใช่ไหม m กับ m บวกสองอ่า นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ครูก็เลยได้ว่าอ๋อครูต้องเอา m กับ m บวกสองเนี่ยมาลองคูณกัน อ่าแล้วก็ต้องให้มันได้เท่าไหร่หกเจ็ดห้านี่คือตามที่โจทย์บอกอ่ะเพราะฉะนั้นครูก็จะได้ว่า m คูณกับ m บวกสอง ต้องได้ค่าเป็นหก เจ็ดห้าแค่นั้นเองเห็นไหมคะเราตั้งสมการได้แล้ว ถูกไหมเราตั้งได้แล้วทีนี้จากที่เราเรียนมาคืออะไร หาก็ได้แหละ ตัวนั้นคืออะไรตัวนี้คืออะไรถูกป่ะแต่ว่ามันจะช้าเนาะมันหาไม่ค่อย เจอง่ายๆนะคะทีนี้ครูก็เลยคิดว่าอืมถ้างั้นน่ะครูก็ใช้การแยกตัวประกอบแทน เพราะอะไรอันนี้มันคือพหุนาม ดีกรีสองแน่นอนดูดิ m คูณ m ได้ m ยกกำลังสอง m คูณสองได้ สอง m ครูย้ายหกเจ็ดห้ามาลบหกเจ็ดห้า เท่ากับศูนย์ ถูกไหมตอนนี้ครูก็ได้สมการออกมาเป็นอะไรละ นี่ a ป่ะ ax กำลังสองบวก bx บวก c ป่ะเท่ากับศูนย์อ่าเพราะฉะนั้นรูปแบบตรงกันนะคะแค่ตัวแปรเป็นตัวแปร m ครูก็เลยได้ว่า a เท่ากับหนึ่งเนาะ b เท่ากับสองแล้วก็ c เท่ากับลบหกเจ็ดห้าทีนี้ครูไปแทนในสูตรได้เลยก็จะได้ว่า m มีค่าเท่ากับลบ b ก็คือลบสองบวกลบ square root b กำลังสองคืออะไรอ่ะสองยกกำลังสองเนาะ ลบสี่คูณ a คูณ c ลบหกเจ็ดห้าอ่า แล้วก็ส่วนด้วย สอง a สอง a สอง a a ก็คืออะไร a คือหนึ่งอ่าโอเค นะคะเราก็จะได้เป็น m เท่ากับลบสองบวกลบ square root อะไรเนี่ย สี่ใช่ไหม สี่ลบกับอะไรเนี่ยโอ้หกเจ็ดห้าคูณสี่นะ สี่ห้ายี่สิบทดสองนะคะสี่เจ็ดยี่สิบแปดทดสองเป็นสามสิบ สี่หกยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ทดสามเป็นยี่สิบเจ็ดอ่าโอเค ก็จะได้เป็น บวก สองเจ็ดศูนย์ศูนย์อ่ะโอเคส่วนด้วย สองนะคะสองคูณหนึ่งได้สองเนาะโอเค ต่อไปนะคะเราก็จะได้ว่า m เท่ากับเท่าไหร่เนี่ยลบสองบวกลบ square root เนี้ยมันจะถอดได้ไหมเนาะ สองเจ็ดศูนย์สี่อ่ะสองเจ็ดศูนย์สี่ ลองดูซิสี่สิบคูณสี่สิบได้อะไร ศูนย์ศูนย์สี่สี่ สิบหกอ่ะพันหกนะคะถ้าห้าสิบคูณห้าสิบล่ะ ก็ได้ยี่สิบห้าศูนย์ศูนย์ถูกไหมคะแสดงว่าเอ้ยมันต้องใกล้ยี่สิบห้าเอ้ยมันต้องใกล้ห้าสิบแล้วล่ะ เนาะเพราะว่ามัน สองพัน กับ เจ็ดพัน สองพันห้า กับ สองพันเจ็ดร้อย นะคะครูก็เลยคิดว่าครูอยากได้ลงท้ายด้วยสองด้วยลงท้ายด้วยสี่เนี่ยมันต้องเป็น สักยี่ เมื่อกี้อะไรนะ ห้าสิบใช่ป่ะ ห้าสิบสอง อ่ะ ลองดูสิ สอง สอง สี่ สอง ห้าสิบ ห้า สอง สิบ ทดหนึ่ง ห้า ห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ไงคะ เอ เจอเลยเห็นปะนะคะ นี่คือการถอดรากโดยการประมาณนะคะ ก็จะได้เป็น ห้าสิบสอง บวกลบ ห้าสิบสอง ส่วน สอง นั่นเอง โอเค อ่ะ ทีนี้เราก็จะได้มาว่าค่า m มีสองคำตอบได้แก่ m เท่ากับลบสองบวกห้าสิบสองส่วน สอง หรือ m เท่ากับ สอง บวก เอ้ย ลบสอง ลบห้าสิบสอง ส่วน สอง นะคะ m ก็จะเท่ากับ ห้าสิบ ส่วน สอง m ก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า หรืออีกตัวหนึ่งก็คือ m จะมีค่าเท่ากับลบ ห้าสิบสี่ ส่วน สอง เราก็จะได้ m เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ลบ ยี่สิบเจ็ด อ่ะ โอเค คำถามนะคะ ในโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าผลคูณของจำนวนคี่บวก อ่า คี่บวก สอง จำนวน ทีเนี้ยจำนวนคี่บวกคือจำนวนไหนล่ะ อันนี้เป็นบวก อันนี้เป็นลบ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกใช้ ยี่สิบห้า ทีนี้ m คือ ยี่สิบห้า m บวก สอง ก็จะได้เป็น ยี่สิบเจ็ด นั่นเอง นั่นก็คือคำตอบ ตอบจำนวนคี่สองจำนวนนั้นคือ ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบเจ็ด จบแล้ว อันนี้ใช้ไม่ได้ เพราะว่าเป็นลบ ถูกไหม แค่นั้นเองนะคะ เนี่ยคือโจทย์ปัญหามีแค่นี้นะคะ เนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูต่อนะคะ ข้อนี้ ถังเก็บน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากใบหนึ่ง มีพื้นที่ก้นถังเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเซนติเมตร นะคะ ความยาวรอบปากถังภายในยาว สี่สิบหก เซนติเมตร ถ้าถังใบนี้จุน้ำได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร จงหาขนาดภายในถังใบนี้ อ่ะ คำว่าขนาดภายในถังก็คืออะไร จริงๆเราต้องรู้ก่อนนะ ว่าโจทย์ข้อนี้ยังไงยังไงก็ต้องใช้รูป อ่า รูปทรงเลขาคณิตใช่ไหมคะ <coughs> ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องวาดรูปนั่นเอง พอมันเป็นเรื่องของรูปเราก็เลยต้องสร้างรูปวาดภาพขึ้นมาก่อนนะคะ ทีเนี้ยการที่เราจะหาขนาดภายในถังใบนี้ได้เนี่ย แน่นอนค่ะ เราต้องรู้ทางด้านกว้าง ด้านยาว ด้านสูงนะคะ ครูก็วาดให้ เอ่อ สอดคล้องกับที่โจทย์บอกเลยนะคะ ครูก็วาดเป็นถังใบเนี้ย มันเป็นถังรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก อ่า สี่เหลี่ยมมุมฉากนี่ไม่ได้หมายความว่าสี่เหลี่ยมรูปนั้นเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ เรารู้แค่ว่ามันเป็นมุมฉาก เก็ตเนาะ เก็ตเนาะ รู้แค่ว่ามันเป็นมุมฉากนะคะ อืม นักเรียนเรียน การวาดภาพแบบนี้มาในพื้นฐานแล้วเนาะ นะคะ มสองก็เรียนเนาะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวครูล้างหน่อย ทำไมขยันเบี้ยวจังอะ ไม่เป็นไร ตามนี้นะคะ อ่ะ นี่ก็คือถังของเรา ถังของเราเนี่ยจะรู้ขนาดได้ก็คือต้องรู้กว้าง รู้ยาว รู้สูง พูดง่ายๆ นั่นเองนะคะ แสดงว่าสิ่งที่โจทย์อยากรู้ก็คือด้านกว้าง ด้านยาว ด้านสูงเนาะ นะคะ ทีนี้โจทย์ให้อะไรมาบ้างนะคะ โจทย์ให้อะไรบ้างเนี่ย อ๋อ นี่ไงตัวเลขตัวเลข พื้นที่ก้นถัง อ่า พื้นที่ก้นถัง ก้นถังคือตรงไหนอ่ะ คือตรงนี้ป่ะ ใช่ป่ะ แสดงว่าโจทย์ให้พื้นที่ตรงนี้มา พื้นที่ตรงนี้คืออะไร กว้างคูณยาวใช่ไหม อ่ะ โอเค เรารู้จากโจทย์ก่อนเนาะ จากโจทย์เขียนคร่าวๆก่อน กว้างคูณยาว เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ อืม ทีนี้โจทย์ให้อะไรมาอีกอ่ะ โจทย์ให้อะไรมาอีก ความยาวรอบปากถัง เฮ้ย ความยาวรอบปากถังมันเกิดจากอะไรเนี่ย คือเส้นนี้ บวกเส้นนี้ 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 ถูกปะ นะคะ เพราะฉะนั้นครูก็จะให้ว่า อ๋อ มันคือกว้างบวกยาว บวกกว้างบวกยาว อ่า ด้านกว้างสองอัน ด้านยาวสองอันนั่นเอง ก็จะได้เป็น สองกว้างบวกกับสองยาว ได้เท่ากับเท่าไหร่ สี่สิบหก เซนติเมตร อืม โอเค นี่คือสิ่งที่โจทย์ให้ เห็นป่ะ ค่อยๆแปล ค่อยๆแปล ถ้าถังใบนี้จุน้ำได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ โอ้โห ลูกบาศก์เซน โอ้ อันนี้ก็เลย เราก็เลยรู้อะไรเลยคะ รู้ว่าความจุเกิดจากอะไรนะ ความกว้างคูณความยาวคูณความสูง ถูกปะ นะคะ เพราะฉะนั้นครูก็จะได้ว่ากว้างคูณยาวคูณสูง ได้เท่าไหร่คะ พื้นที่ฐานคูณสูงเนาะ กว้างคูณยาวคูณสูงนะคะ สูตรปริมาตรนั่นเอง ก็ได้เป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ อ่า เห็นไหม เราก็จะรู้จากโจทย์มาสามตัว ทีนี้เราจะต้องตั้งตัวแปรแทนสิ่งที่โจทย์ถามไหม ก็เราตั้งแล้วนี่ไง <laughs> นะคะ แต่เราตั้งเป็นกว้าง กว้างยาวสูงเนาะ ถามว่าเราไปใช้ทำอะไรต่อ ถ้าเราเก่งนะ เราดูนะ อันนี้ครูให้เป็นสมการที่หนึ่ง อันนี้ให้เป็นสมการที่สอง และอันนี้ให้เป็นสมการที่สาม จริงป่ะ มันมีอยู่สามสมการ ทีนี้ครูสังเกตอย่างนี้ลูก เขาให้มาแล้ว กว้างคูณยาวเนี่ยได้หนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้ก็กว้างคูณยาวเหมือนกันป่ะ แสดงว่าถ้าครูจะมองเปรียบก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณกับสูงป่ะ เท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบ ป่ะ ถูกไหม อ่ะ ถ้ามันถูกนะคะ เราก็เลยได้ว่า เราสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้นะคะ ครูก็เลย อ่ะ เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณกับสูงเนี่ย เท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบ ครูก็เลยได้สูงมาคือ เจ็ดร้อยยี่สิบ หารด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ซึ่งเราตัดออกมาแล้วเนี่ย น่าจะได้ประมาณ หก ค่ะ อ่า เราก็เลยรู้ว่าความสูงเนี่ยคือ หก แล้วแหละ เรารู้ความสูงแล้วเห็นไหม โอเค อันนี้ง่าย นะ ทีนี้ต่อไปเราจะหายังไงอะ ใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะใช้อะไรในการหากว้างกับยาว ถูกไหม นะคะ ทีนี้ไอ้กว้างกับยาวเนี่ยมันเป็นอะไรได้บ้างล่ะ เออ ก็ต้องเป็นตัวประกอบของใคร หนึ่งร้อยยี่สิบ เพราะฉะนั้นกว้างคูณยาวเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ จะได้ว่า กว้างหรือยาว เป็นตัวประกอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ อืม เพราะฉะนั้นเราก็เลยหาตัวประกอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ มีอะไรบ้าง ก็มี หนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ มีอะไรอีก สองกับ หกสิบ ใช่ไหมคะ แล้วก็มีอะไรอีก สามกับ สี่สิบ มีอะไรอีกไหม หกกับ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ อะไรอีกอะ แปดได้ไหม แปดหนึ่งแปด แปดห้าสี่สิบ แปดกับ สิบห้า มีอีกไหม สิบกับสิบสอง โอเค น่าจะครบแล้วนะคะ สิบกับสิบสอง ขอเกินไปนิดนึง อ่ะ คำถามจากโจทย์ข้อนี้ กว้างคูณยาวเนี่ย แน่นอนแหละ ไอ้ด้านกว้างเนี่ยต้องเป็นฝั่งน้อยๆ แล้วก็ไอ้ด้านยาวเนี่ยต้องเป็นฝั่งเยอะๆ ถูกไหม อ่ะ โอเค คำถาม โจทย์ข้อนี้มีอะไรกำหนดอีก มีข้อนี้จ้า เขาบอกว่าความยาวรอบปากผังถูกปะ มันต้องรวมกันแล้วได้ สี่สิบหก อ่ะ ทีนี้ครูก็เลยเอามานั่งคิด ไอ้กว้างกับยาวที่เป็นไปได้เนี่ย คือพวกนี้ทั้งหมดเลย นี่กว้างนี่ยาว ถูกปะ เพราะถ้าด้านหนึ่งเป็นด้านกว้างแล้วมันต้องสั้นกว่าด้านยาวใช่ปะ ครูก็เลยเลือกที่จะมองแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือกว้างที่เป็นไปได้ แล้วก็ยาวที่เป็นไปได้ ทีนี้เราก็มาดู เฮ้ย จากสมการ สอง กว้างบวก สอง ยาวเท่ากับ สี่สิบหก ครูก็เลย อ๋อ ดึง สอง ออกมาก่อน กว้างบวกยาวเท่ากับ สี่สิบหก ครูก็เลยรู้แล้วว่ากว้างบวกยาวเนี่ย ต้องได้เท่ากับ สี่สิบหก หารด้วย สอง กว้างบวกยาวของครูเนี่ยจะต้องเป็น สอง สาม ทีนี้เราก็กลับมาดูไอ้กว้างบวกยาวเนี่ยต้องได้ ยี่สิบสาม คู่ไหนอะที่บวกกันแล้วได้ ยี่สิบสาม หนึ่งกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่ใช่ สองกับ หกสิบ ไม่ใช่ สามกับ สี่สิบ ก็ยังเกิน หกกับ ยี่สิบ ได้ ยี่สิบหก อะ แปดกับ สิบห้า ยี่สิบสามยัง แปดกับ สิบห้า ได้ ยี่สิบสาม เนาะ อ่ะ โอเค เพราะฉะนั้นก็เลยรู้แล้วค่ะว่าด้านกว้างต้องเป็น แปด ด้านยาวต้องเป็น สิบห้า เห็นยัง เห็นไหมคะ บางครั้งเราก็ต้องใช้ความเข้าใจเนาะในการทำ บางครั้งอาจจะไม่ใช่สมการอย่างเดียวก็ได้ เก็ตนะ เก็ตเนาะ นะคะ อันนี้คือโจทย์ปัญหา แต่จริงๆแล้วมันก็ใช้ได้แหละนะคะ เราก็ต้องลองแทนค่าดู อ่ะ แต่ในข้อนี้ครูสอนสอนโดยใช้ความเข้าใจแบบนี้ดีกว่านะคะ ออกเลยว่าแบบนี้ดีกว่าแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นตอบ กว้างเท่ากับเท่าไหร่นะ แปด ยาวเท่ากับ สิบห้า และสูงเท่ากับ หก นั่นเองนะคะ นี่คือขนาดภายในถังใบนี้นะคะ ก็คือด้านนี้ แปด ด้านนี้ สิบห้า ด้านนี้ หก เซนติเมตรนั่นเองนะคะ อ่ะ โอเค อ่ะ โอเค นักเรียนคะ อันนี้น่าจะเป็นข้อที่เราจะต้องตอบคำถามครูท้ายคาบนะคะ ก็คือจากข้อนี้นะคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เอ บี ซี ก็คือรูปนี้เนาะ จากที่โจทย์วาดมานะคะ แล้วรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเนาะ สี่เหลี่ยมมุมฉากนี่ก็คืออาจจะไม่ใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ต้องนึกอย่างนั้นก่อนนะคะ ให้มาก็คือรูปนี้นะคะ มีพื้นที่เท่ากันและมีขนาดดังรูป อ่า แสดงว่าสองรูปนี้มันต้องได้พื้นที่เท่ากัน หมายถึงว่าเนื้อที่ เนื้อที่ตรงนี้จะต้องเท่ากัน แต่แค่มันคนละรูปทรงเนาะ อ่ะ จงหาขนาดของรูปสี่เหลี่ยมแต่ละรูปนะคะ ไม่ต้องตกใจลูก สิ่งที่โจทย์ให้มาเนี่ยมันดีงามมากแล้ว เพราะว่าอะไร โจทย์ให้ด้านมาด้วยนะ ให้ด้านมาแล้วเห็นปะ แต่แค่เป็นด้านที่ติดตัวแปรถูกไหม อ่ะ อันนี้มองดูดีๆนะ อันนี้คือด้านคูณด้านถูกไหม อันนี้คือ เอ่อ กว้างคูณยาวใช่ไหมคะ ง่ายๆเนาะ แต่แค่มันเป็นตัวแปร ทีนี้เขาบอกว่าสองรูปนี้มันมีพื้นที่เท่ากัน โอ้โห อันนี้ยิ่งง่ายเลย เพราะอะไร เรารู้สูตรพื้นที่ อ่ะ มาดูรูปที่หนึ่งก่อน ครูให้เป็นรูปที่หนึ่งกับรูปที่สองละกัน เพื่อจะได้เขียนง่าย พื้นที่รูปที่หนึ่งค่ะ จะต้องมาจากอะไรคะ เห็นปะ ด้านคูณด้าน ถูกไหม เพราะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ด้านคูณด้าน ก็จะได้เป็นอะไร x บวกสอง คูณกับ x บวกสอง อ่า ใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไปอีกรูปหนึ่ง พื้นที่รูปที่สอง แน่นอนค่ะ มาจากกว้างคูณยาวนะคะ เราก็เลยได้เป็นกว้างคูณกับยาว ได้เป็น สอง เอ็กซ์ ลบสี่ คูณกับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง อ่ะ ข้อนี้ มันง่ายยังไง มันง่ายเพราะว่าโจทย์บอกว่าพื้นที่ของสองรูปนี้มันเท่ากัน ครูก็เลย อ่า เพราะฉะนั้นครูก็เลยรู้แล้วว่า อ่า เพราะฉะนั้น พอทอหนึ่ง ต้องเท่ากับ พอทอสอง นี่จากประโยคนี้เลย นี่ นี่ สองรูปนี้เท่ากัน อ่า โอเค นะคะ พื้นที่ของสองรูปเท่ากัน อ่า พอเราเขียนได้แบบนี้ปุ๊บ ครูก็เลย อ้าว นี่ไง พื้นที่รูปที่หนึ่ง นี่ไง พื้นที่รูปที่สอง ครูก็เลยได้ว่า x บวกสอง คูณกับ x บวกสอง เนี่ย เท่ากับ สอง x ลบสี่ คูณกับ สอง x บวกหนึ่ง อ่า พอรู้ว่ามันเท่ากันปุ๊บ เราก็ค่อยๆจัดการเนาะ ทีนี้ครูก็เลย <laughs> เอ๊ะ ถ้าเกิดว่ามันเท่ากันเนี่ย เราจะพยายามแยกตัวประกอบ เพื่อที่จะมันเท่ากัน หรือว่าเราควรจะคูณเลขเข้าไปก่อนดี เพราะเราจำไม่ได้ว่ามันทำอะไรได้บ้าง อ่ะ แต่ตอนเนี้ยครูก็นึกไม่ออกเหมือนกัน ครูก็เลย อ้าว คูณแล้วกัน ถ้างั้นอ่ะ ก็เคลียร์ๆไปก่อน อ่ะ อันนี้คูณอันนี้ อันนี้คูณอันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ ถูกปะนะคะ เคยชินแล้วแหละ ได้เป็น x กำลังสอง บวก สอง x บวก สอง x แล้วก็บวกสี่ ใช่ไหม ส่วนนี้ก็ทำเหมือนกันก็ได้เป็นคู่นี้คูณกัน ฟ้าฟ้า คู่นี้ ฟ้าฟ้า อ่ะ โอเค ก็ได้เป็นอะไรคะ สี่ x กำลังสอง บวก สอง x ลบ แปด x ลบ สี่ อ่า ใจเย็นๆเนาะ ค่อยๆทำเนาะ ก็ได้เป็นอะไรคะ อย่างฝั่งเนี้ยก็ได้เป็น x กำลังสอง บวก สี่ x บวก สี่ อันนี้ก็ได้เป็น สี่ x กำลังสอง ลบ หก x ลบ สี่ อ่า ทีเนี้ยครูก็เลยแบบว่า เออ ใช้สูตรก็ยังไม่ได้ อ่า สองฝั่งนี้มันอยู่คนละฝั่งเลย ครูก็เลย อ่า เอาเป็นว่าย้ายมันมาอยู่ฝั่งเดียวกันละกัน แล้วก็ครูก็ไม่ชอบอะไรที่มันติดลบใช่ไหมคะ ครูก็เลยมองว่าครูควรจะย้ายไอ้ฝั่งเนี้ยไปฝั่งนู้นนะคะ ก็เลยได้เป็นศูนย์เลยละกัน ก็ได้เป็น สี่ x กำลังสอง ลบ หก x ลบ สี่ ลบ x กำลังสอง ลบ สี่ x ลบ สี่ ไปเลย อ่า เพราะฉะนั้นครูก็จะได้ว่าอะไรคะ ศูนย์เท่ากับ สาม x กำลังสอง สาม x กำลังสอง ลบ สิบ x ลบแปด โอ้โห โอเคเลย ใช่ไหมคะ เนาะ พอเราได้แบบนี้ปุ๊บ เราก็เรียบร้อยนะคะ ตรงกับสูตร เราก็เลยใช้สูตรได้เลย ฟับ อ่ะ อ่ะ นักเรียนน่าจะรู้แล้วนะคะว่า พอเราทำได้แบบนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถหาค่าตัวแปร x ได้ เมื่อเราสามารถหาค่าตัวแปร x ได้ เราก็สามารถเอาค่า x มาแทนในสูตร พอแทนลงไปปุ๊บ เราก็จะรู้ด้านกว้างด้านยาวถูกปะ เอาค่า x มาแทน เราก็จะรู้ด้านทั้งสอง อ่า ได้เหมือนกัน ดังนั้นหน้าที่ของนักเรียนค่ะ ทำต่อเอง แล้วตอบคำถามโดยการส่งรูปลงใน Google Form นะคะ โอเค นะคะ อันนี้คืองานที่ครูสั่งไว้ในคาบนี้นะคะ